สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Education คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการจัดอันดับอาวุธของตำรวจไทยกันต่อนะครับ จากในตอนที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของปืนพกกึ่งอัตโนมัติยอดนิยมของตำรวจไทยเรา โดย อี พี นี้ครับจะเป็นตอนของ สิบ อันดับปืนกลมือหรือ Submachine Gun และปืนไรเฟิลจู่โจมหรือ Assault rifle ที่ถูกใช้งานโดยตำรวจของไทยเราที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ อันดับที่หนึ่ง Heckler and Koch เอ็ม พี ห้า ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับทาง Heckler and Koch มีโครงการที่จะผลิตอาวุธปืนกลมือขนาดเล็ก โดยยึดดีไซน์ของปืน จี สาม เป็นหลัก แต่มีขนาดที่เล็กลง ซึ่งเดิมทีอาวุธต้นแบบนั้นนะครับ ตัวอาวุธจะใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต และมีการปรับเปลี่ยนหลายครั้ง เพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่เกินไป จนมาลงตัวที่ขนาดกระสุนแบบ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร Parabellum หรือ เก้า มม ที่ใช้กับปืนพกแทนครับ โดยการพัฒนาเจ้า เอ็ม พี ห้า ใช้เวลาถึง สอง ปีจนเสร็จสมบูรณ์ และเริ่มส่งมอบอาวุธให้กับทางกองกำลังหน่วยพิเศษของกรมตำรวจเยอรมัน ในชื่อของ เอ็ม พี ห้าสิบสี่ ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ เอ็ม พี ห้า ในภายหลัง โดยปืนรุ่นแรกที่เห็นกันอย่างเป็นทางการนะครับ คือ เอ็ม พี ห้า เอ หนึ่ง ในช่วงปลายยุค หกสิบ นะครับ โดยมีจุดเด่นตรงวงแหวนที่เป็นศูนย์เล็งด้านหน้าของปืนนะครับ และ handguard ที่มีรูปร่างเพรียวบาง ก่อนที่จะมีการปรับรูปลักษณ์ไปบ้างตามรุ่นนะครับ แล้วก็แยกย่อยออกไปอีกมากมายอย่างเช่น เอ็ม พี ห้า เอส ดี ที่ติดตั้งกระบอกเก็บเสียงในตัวหรือ เอ็ม พี ห้า เค นะครับ เพื่อการสะดวกต่อการพกซ่อนนะครับ โดยปืนกลมือ Heckler and Koch เอ็ม พี ห้า นั้นถูกใช้อย่างแพร่หลายนะครับ โดยผู้คุมกฎหมายและทีมยุทธการของกองกำลังทหาร ปืนกลมือหรือ Submachine Gun นะครับ เป็นปืนที่ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติที่มีขนาดกระทัดรัด สามารถประทับยิงได้อย่างรวดเร็ว และมีระยะหวังผลที่ไม่ไกลนัก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ ปืนกลมือจะใช้กระสุนของปืนพกกึ่งอัตโนมัติเป็นหลัก เนื่องจากนะครับเป็นที่นิยมในการใช้ต่อสู้แบบระยะประชิดตัว และมีซองกระสุนที่สามารถบรรจุกระสุนได้ในปริมาณที่มากกว่าปืนพกอีกด้วย ซึ่งถูกใช้งานโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ของไทยเราเช่นกันครับ อันดับที่สองครับ Heckler and Koch ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี นะครับคือปืนกลมือสัญชาติเยอรมันที่ถูกผลิตโดยบริษัท Heckler and Koch อีกเช่นกันนะครับ ซึ่งโมเดลนี้นะครับก็เป็นชื่อที่ย่อมาจากคำว่า Universal Machine Pistol ซึ่งก็แปลว่าปืนกลมือมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งได้ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่ลดลงและลดต้นทุนการผลิตลงอีกด้วยนะครับ โดยเริ่มออกแบบตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเข้าสู่กระบวนการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และก็มีการนำมาใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะครับ ภายหลังที่ถูกผลิตขึ้นเนี่ย มีการนำมาใช้งานจากในประเทศต่างๆ อย่างมากมายอย่างเช่น แคนาดา สหรัฐอเมริกา และบราซิลเป็นต้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันนะครับ อยู่ที่การมีน้ำหนักที่เบา และประหยัดต้นทุนในการผลิตนะครับ ทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในฝั่งยุโรปนะครับ กลับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ซึ่งแน่นอนครับว่านอกจากน้ำหนักที่เบาแล้ว ยังมีจุดเด่นในด้านอื่นๆอีกด้วยอย่างเช่น สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายนะครับ ท่อเก็บเสียงนะครับ ไฟฉายหรือ scope ที่สามารถซูมได้หลายระยะ ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับปืนอีกด้วย ซึ่งสาเหตุหลักเลยนะครับที่ปืนรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นมา ก็เพื่อใช้สำหรับทดแทนรุ่นเดิมอย่างเจ้า เอ็ม พี ห้า ซึ่งแน่นอนครับว่าจุดเด่นของรุ่นใหม่ตัวนี้ที่มีเหนือกว่าเนี่ยนอกจากน้ำหนักและต้นทุนการผลิตแล้ว ยังมีเรื่องของชนิดกระสุนที่บรรจุได้อีกด้วยนะครับ โดยรุ่นเก่าอย่างเจ้า เอ็ม พี ห้า นะครับสามารถใช้กระสุนได้แค่ขนาด เก้า มอมอ เท่านั้น แต่เจ้า ยู เอ็ม พี นะครับมีข้อดีมากกว่าตรงที่สามารถบรรจุกระสุนได้ถึง สาม ขนาด ซึ่งรุ่นนี้นะครับยังแบ่งเป็นโมเดล สี่สิบห้า เก้า และ สี่สิบ สามารถยิงได้ หกร้อย นัดต่อนาทีในรุ่น สี่สิบห้า นะครับและ หกร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีในรุ่น เก้า และ สี่สิบ นะครับ และยังมีระยะยิงหวังผลที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นอีกด้วยนะครับ มันถูกใช้งานโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ สาม นะครับ Heckler and Koch เอ็ม พี เจ็ด ถูกผลิตขึ้นโดยบริษัท Heckler and Koch อีกเช่นกันครับ ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของกลุ่ม NATO ซึ่งได้ผลิตและแจกจ่ายให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยในสมัยนั้นเนี่ย เอ็ม พี เจ็ด มันได้ถูกขนานนามว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดสำหรับภารกิจคุ้มกันบุคคลที่มีความเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปืนกลมือที่มีอำนาจในการเจาะทะลุทะลวงได้เป็นอย่างดีครับ จนกลายมาเป็นคู่ปรับของปืนประเภทเดียวกันนั่นก็คือปืนกลมือ เอฟ เอ็น เก้าสิบ นะครับ แต่สำหรับเจ้า เอ็ม พี เจ็ด นั้นถูกจัดอยู่ในอาวุธป้องกันตัว ซึ่งมีน้ำหนักเบาและมีขนาดเล็กกระทัดรัด โดยใช้วัสดุเป็นโพลิเมอร์เป็นหลักนะครับ และเสริมความแข็งแกร่งจากยางเทียม ซึ่งมีแกนโลหะอยู่ด้านใน สำหรับการยิงของปืน เอ็ม พี เจ็ด นั้นนะครับ ผู้ยิงสามารถใช้ได้ทั้งมือเดียวและ สอง มือ และมีการกระจายของกลุ่มกระสุนนะครับ อยู่ในวงแคบไม่เกิน สอง นิ้ว สำหรับการทำงานของเจ้า เอ็ม พี เจ็ด นะครับ จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายกับปืนไรเฟิลจู่โจมที่ย่อส่วนลงมา นั่นก็คือการทำงานคล้ายๆกับปืน จี สามสิบหก นะครับ ซึ่งเจ้า เอ็ม พี เจ็ด นะครับทำงานด้วยแรงดันของก๊าซ สามารถใช้รางติดกล้องเล็งแบบพิคาทินนี่ได้ อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น อุปกรณ์ช่วยเล็งแบบเลเซอร์ อุปกรณ์ลดเสียง ไฟฉาย ซึ่งถูกใช้งานโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่สี่ครับ Sig Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ Sig Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Sig Sauer ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลัม หรือ เก้า มอมอ นั่นเองครับ เป็นปืนที่ใช้ระบบ Short Stroke Gas Operate เป็นแบบเดียวกับปืนไรเฟิลจู่โจมอย่างเจ้า Sig Sauer เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ โดยใช้การระบายแก๊สที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของดินปืนนะครับ และระบายออกจากทางลำกล้องจากด้านบนของปลายกระบอกปืนนะครับ เป็นการกดหัวปืนลงมาด้วยแรงดันของก๊าซเพื่อชดเชยแรงดีดขึ้นจากทางด้านบนครับ และยังผลักกลไกการยิงในรังเพลิงนะครับ ให้ถอยหลังออกจากซองกระสุน เพื่อเป็นการโหลดกระสุนนัดใหม่ต่อไปนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหาได้ยากในปืนกลมือครับ ได้รับการออกแบบในปี สองพันสิบสาม และจัดจำหน่ายในปี สอง พันสิบห้า ผลิตมาเพื่อจัดจำหน่ายทางการทหารเท่านั้นนะครับ และรุ่นที่เป็น Semi-Auto อย่างเดียวทำมาจัดจำหน่ายในตลาดของพลเรือน โดยมีลำกล้อง แปด นิ้ว ซองกระสุนมีขนาด สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ นัด โดยเจ้า Sig Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ เป็นปืนกลมือที่สามารถเปลี่ยนลำกล้องได้ถึง สาม ขนาด โดยผู้ยิงนะครับ สามารถเลือกใช้กระสุนได้ทั้งแบบ เก้า มม จุดสามห้าเจ็ด แมกนัม และจุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson ซึ่งถูกใช้งานโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ ห้า เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ ปืนกลเบา เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท เอฟ เอ็น Herstal ในช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ โดยใช้เป็นอาวุธในเชิงรับของหน่วยทหารราบหลายต่อหลายหน่วยนะครับ ยกเว้นทหารม้าและทหารปืนใหญ่ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองข้อเรียกร้องของเนโตนะครับ ในการเข้ามาแทนที่อาวุธปืนที่มีขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลัม เนื่องจากกระสุนปืนกลเบาและปืนพกที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนั้น ไม่สามารถเจาะทะลุทะลวงเสื้อเกราะของทหารศัตรูได้ ดังนั้นบริษัท เอฟ เอ็น Herstal จึงได้พัฒนากระสุนที่มีอำนาจเจาะทะลุทะลวงขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือกระสุนปืนรุ่น เอส เอส หนึ่งเก้าศูนย์ ซึ่งเจ้าปืนกลเบา เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ นะครับ เป็นปืนแบบบูพับ ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร มีความจุ ห้าสิบ นัด และมีอัตราการยิงอยู่ที่ เก้าร้อย นัดต่อนาที ในปัจจุบันครับ เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ ถูกใช้เป็นปืนประจำการอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก อย่างเช่น หน่วยรบพิเศษของประเทศซาอุดิอาระเบีย เปรู และหน่วยรบพิเศษของไทยเรานะครับ อย่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง โดยบริษัท เอฟ เอ็น Herstal เป็นผู้จัดจำหน่าย อันดับที่ หก อูซี่ อูซี่เป็นตระกูลปืนกลมือครับ สัญชาติอิสราเอล ที่มีระบบการทำงานด้วยแรงดันต่อหน้าลูกเลื่อนนะครับ หรือ blowback และระบบเปิดลูกเลื่อนหรือ open blood ซึ่งปืนกลมืออูซี่รุ่นแรกนะครับ ถูกออกแบบโดยพันตีอูซี่แกลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไม่นานหลังจากการก่อตั้งรัฐอิสราเอล มันเป็นหนึ่งในปืนอัตโนมัติประเภทแรกครับที่ได้รับการออกแบบระบบลูกเลื่อนคร่อมรังเพลิงและลำกล้อง ซึ่งทำให้แมกกาซีนนะครับถูกจัดเก็บไว้ที่ด้ามปืนเหมือนกับปืนพก เนื่องด้วยเป็นการออกแบบที่ดีและทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นครับทำให้กองทัพอิสราเอลนั้นนะครับมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเกิดสงครามทำให้ชื่อเสียงของปืนตัวนี้นะครับโด่งดังไปทั่วโลก และภายหลังนะครับได้ถูกผลิตและส่งออกไปทั่วโลกมากกว่า เก้าสิบ ประเทศครับอย่างเช่น อัลจีเรีย ไนจีเรีย แคเมรูน เบลเยียม โครเอเชีย ฝรั่งเศส รวมถึงในอาเซียนนะครับ อย่างกัมพูชา อิรัก อินโดนีเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ รวมถึงไทยเราอีกด้วย ซึ่งนับตั้งแต่ถูกนำมาประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ปืนรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และถูกนำมาใช้ในหลายสงคราม อย่างเช่น วิกฤตการณ์คลองสุเอซ สงครามอาณานิคมโปรตุเกส สงครามเวียดนาม สงครามยูโกสลาเวีย สงครามเลบานอน สงครามแอฟริกาใต้ สงครามคองโกครั้งแรกนะครับ และสงครามยาเสพติดในเม็กซิโก สงครามซีเรีย ซึ่งปืนนี้นะครับถือว่าถูกนำมาใช้ในหลายสงครามเลยทีเดียว โดยหน่วยงานของตำรวจไทยเรานะครับ มีการใช้งานในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกัน อันดับที่ เจ็ด ครับ Kriss Vector สำหรับปืน Kriss Vector นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นในปี สองพันหก โดยบริษัท Kriss ยู เอส เอ Incorporation นะครับ ซึ่งได้มีความต้องการในการผลิตปืนภายใต้แนวคิดที่ว่าปืนแห่งอนาคตนะครับ ซึ่งได้รวบรวมเอาข้อดีของทั้งปืนยาวและปืนพกเข้าไว้ด้วยกัน ดังนั้นแล้วจึงได้พัฒนาออกมาเป็นปืน Kriss Vector ซึ่งพัฒนาให้มีการใช้ปืนอย่างคล่องตัวขึ้นครับ โดยใช้วัสดุโพลิเมอร์เป็นหลักเพื่อให้มีน้ำหนักเบา รวมถึงมีแรงถีบที่น้อยลง จึงทำให้อัตราแรงสะบัดของปืนนะครับมีน้อยมากตามลงมาด้วย โดยปืน Kriss Vector นะครับได้ออกสู่ตลาดโลกในปี สองพันเก้า นอกจากข้อดีนะครับที่ปืนมีน้ำหนักเบาและมีแรงถีบน้อยนะครับ จึงทำให้ผู้ที่ใช้งานมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ หากเทียบกับปืนกลรุ่นอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันแล้วนะครับ ถือว่า Kriss Vector มีความคล่องตัวมากที่สุด โดยในปัจจุบันเจ้า Kriss Vector นะครับมีการแตกรุ่นออกไปมากกว่า สิบ รุ่น โดยในแต่ละรุ่นนั้นนะครับจะมีความแตกต่างในเรื่องของการปรับแต่งตัวปืนอย่างเช่น เรื่องของความยาวของลำกล้อง เพื่อให้สามารถใช้ในภารกิจที่แตกต่างกันได้ สำหรับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับของปืน Kriss Vector ก็คือเรื่องของกระสุนปืนนะครับ ซึ่งสามารถใช้กระสุนได้หลายขนาดตั้งแต่ สิบ มม จุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson นะครับ เก้าคูณสิบเก้า Parabellum นะครับ เก้าคูณยี่สิบเอ็ด และ จุดสี่ห้า ซี เอ พี และสามารถบรรจุกระสุนได้นะครับ ตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ นัดตามขนาดของกระสุน และมีอัตราความเร็วในการยิงนะครับ สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาที มีระยะหวังผล ห้าสิบ เมตร อีกทั้งเจ้าปืน Kriss Vector นะครับ ยังสามารถติดกล้องเล็งระยะสั้น ที่สามารถเก็บเสียงเพิ่มได้อีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ Kriss Vector นะครับ กลายเป็นปืนกลมือที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ในเรื่องของการออกแบบระบบการยิง ซึ่งสามารถใช้ระบบลูกเลื่อนให้เป็นแนวแบบวิ่งขึ้นลงนะครับ จึงส่งผลให้แรงถอยหลังของลูกเลื่อนปืนนะครับ ในขณะที่ยิงวิ่งลงเป็นแนวเฉียง จึงทำให้เกิดการหักล้างนะครับ แรงระเบิดในขณะที่ยิง ทำให้ปืน Kriss Vector นะครับ มีการสะบัดที่น้อยมากๆ โดยในหน่วยงานของตำรวจไทยเรานะครับ มีการใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง อีกด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ แปด เอ็ม สิบหก ปืน เอ็ม สิบหก นะครับ พัฒนาขึ้นโดยกองทัพบกสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ขณะที่นำไปประเดิมใช้ครั้งแรกนะครับ ในสงครามเวียดนาม ซึ่งแต่เดิมนั้นปืน เอ็ม สิบหก ออกแบบและผลิตโดย ยูจิน สโตนเนอร์ นะครับ วิศวกรของบริษัท อาร์มาไลท์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยเรียกตัวต้นแบบของปืนรุ่นนี้นะครับว่า เอ อาร์ สิบห้า นะครับสำหรับปืนไรเฟิลอัตโนมัติ เอ อาร์ สิบห้า เป็นปืนไรเฟิลซ้อมยิงที่นิยมกันมากในประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมาเมื่อบริษัท อาร์มาไลท์ ได้ขายแบบพิมพ์เขียว เอ อาร์ สิบห้า ให้แก่บริษัทโคลนะครับ เอ อาร์ สิบห้า ก็ได้รับการพัฒนาต่อมาเป็นปืน เอ็ม สิบหก และเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐนะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบสี่ ส่วนทางกองทัพบกของสหรัฐนะครับก็ได้นำปืน เอ็ม สิบหก มาพัฒนาต่อเป็น เอ็กซ์ เอ็ม สิบหก อี หนึ่ง นะครับซึ่งได้เพิ่มระบบคันส่งลูกเลื่อนเข้ามาและเข้าประจำการในกองทัพบกสหรัฐพร้อมทั้งเรียกชื่อใหม่ว่า ยู เอส Rifle ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร หรือ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง นั่นเองครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีการเปิดสายการผลิตปืน เอ็ม สิบหก ในรูปแบบอื่นๆที่คล้ายคลึงกันในหลายประเทศทั่วโลกโดยต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทโคลจึงได้พัฒนาและปรับปรุงปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ใหม่อีกครั้งจนออกมาเป็นปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง อี หนึ่ง เพื่อรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร เนโตโดยการใช้กระสุนรุ่นใหม่นะครับอย่าง เอส เอส หนึ่งศูนย์เก้า ของบริษัท เอฟ เอ็น Herstal นะครับซึ่งมีความแม่นยำและมีอานุภาพมากกว่าเดิมจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับหน่วย ยู เอส Department of Defense นะครับได้บรรจุปืน เอ็ม สิบหก รุ่นนี้เข้าประจำการและเรียกชื่อใหม่ว่า ยู เอส Rifle ห้าจุดหกห้า มิลลิเมตร หรือ เอ็ม สิบหก เอ สอง นั่นเองอันดับที่ เก้า ครับ เอ็ม สี่ Carbine ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับความคิดเดิมในการเปลี่ยนจากปืนพกในมือทหารเป็นปืนประทับไหล่นะครับที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็หวนคืนกลับเข้ามาในกองทัพสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยกองทัพบกสหรัฐนะครับได้นำปืน Colt Model เจ็ดศูนย์สอง นะครับซึ่งเป็นรุ่นลำกล้องสั้นของปืน เอ็ม สิบหก เอ สอง เข้ามาประจำการและได้เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการนะครับเป็น เอ็ม สี่ โดยปืนนี้นะครับได้มีความตั้งใจที่จะใช้ทดแทนปืนพก เอ็ม เก้า หรือ Barrett เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับและปืนกลมือรุ่นโบราณอย่าง เอ็ม สาม เอ หนึ่ง และ เอ็ม สิบหก เอ สอง ในบางส่วนด้วยนะครับ เอ็ม สี่ นั้นมีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาใช้งานและพกพาได้สะดวกนะครับกว่าปืน เอ็ม สิบหก ทำให้หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐได้เล็งเจ้าปืน เอ็ม สี่ นี้ไว้เป็นปืนอเนกประสงค์สำหรับหน่วยรบพิเศษทั้งหลายนะครับที่ต้องการใช้ปืนขนาดเล็กกระทัดรัดสำหรับการสู้รบในพื้นที่จำกัดนะครับเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการดังกล่าวนะครับบริษัทโคลจึงได้ลงนามในสัญญาการผลิตปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ขึ้นมาใหม่โดยมีโครงปืนนะครับเป็นไปตามแบบปืน เอ็ม สิบหก เอ สาม ที่มีส่วนบนที่แบนราบนะครับและติดรางประกอบอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเข้ามาแทนที่หูหิ้วของปืน เอ็ม สิบหก เอ สอง และ เอ็ม สี่ แบบเดิมนะครับและสิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งของปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นก็คือระบบการยิงที่ได้รับการเปลี่ยนเป็นการยิงอัตโนมัติแทนการยิงชุดสามนัดโดยเจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับถือได้ว่าเป็นที่นิยมในการใช้งานในหน่วยปราบปรามการก่อการร้ายและหน่วยพิเศษชั้นนำของโลกรวมถึงหน่วยพิเศษชั้นนำของไทยด้วยเช่นกันนะครับอย่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง อีกด้วยเช่นกันครับเนื่องจากมีขนาดเล็กกระทัดรัดมีความแม่นยำสูงนะครับและมีอำนาจการยิงที่รุนแรงเหมาะสำหรับการสู้รบในพื้นที่จำกัดและการรบในเมืองถึงแม้ว่าปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับจะมีระยะยิงหวังผลที่ไม่สูงเท่ากับปืน เอ็ม สิบหก แต่ในทางการทหารนะครับได้มีการวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าการปะทะกันด้วยปืนไรเฟิลจู่โจมในระยะที่ไม่เกินสามร้อยเมตรระยะยิงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ครับอันดับที่สิบ เอฟ เอ็น เอฟ เอ แอล ผลิตโดยบริษัท เอฟ เอ็น Herstal นะครับโดยการพัฒนาปืนได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบหก นะครับหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้วหนึ่งปี โดยอังกฤษครับสามารถยึดปืนไรเฟิลจู่โจม Sturmgewehr สี่สิบสี่ ของเยอรมันได้นะครับ และพบว่าอานุภาพของมันนั้นร้ายกาจและมีประสิทธิภาพเกินกว่าไรเฟิลใดๆในยุคนั้น แต่เนื่องจากโรงงานผลิตอาวุธของตัวเองนะครับเสียหายจากการโจมตีของกองทัพอากาศเยอรมันอย่างหนักนะครับ บวกกับอังกฤษนั้นได้เริ่มมีโปรเจกต์ที่จะพัฒนาปืนไรเฟิลของตัวเองอยู่แล้ว จึงได้ส่งปืน เอส ที จี สี่สิบสี่ ไปยังบริษัท เอฟ เอ็น Holstrau ของเบลเยียม ทำให้ทางเบลเยียมจึงได้เริ่มการพัฒนาปืนไรเฟิลเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกนะครับ โดยมีอังกฤษช่วยพัฒนาอีกที โดยตัวปืนของ เอฟ เอ แอล นั้นมีพื้นฐานมาจาก เอส ที จี สี่สิบสี่ โดยในตอนพัฒนาครั้งแรกครับ อังกฤษและเบลเยียมมีความเห็นตรงกันว่าปืนไรเฟิลแบบใหม่นี้จะใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง คูณ สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ และกระสุนขนาด เจ็ด คูณ สี่สิบสาม มิลลิเมตร British นะครับ ซึ่งอังกฤษกำลังพัฒนาอยู่ โดยปืนไรเฟิลต้นแบบจำนวนมากนั้นใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง คูณ สามสิบสาม มิลลิเมตรของเยอรมันเป็นหลัก เนื่องจากกระสุน เจ็ด คูณ สี่สิบสาม มิลลิเมตรของอังกฤษนั้นยังพัฒนาได้ไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีครับ เจ้าปืนกระบอกใหม่นี้ก็เจออุปสรรคใหม่เมื่อพบว่ากระสุนที่มันใช้นะครับอย่าง เจ็ดจุดเก้าสอง คูณ สามสิบสาม ของเยอรมันนั้นไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรฐานเดียวกับกองทัพเนโตได้ ซึ่งหัวหอกอย่างสหรัฐนะครับได้ประกาศมาตรฐานกระสุนชนิดใหม่ นั่นก็คือกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโตโดยสหรัฐนะครับได้สั่งให้ทุกกองทัพจะต้องใช้กระสุนมาตรฐานเดียวกันเท่านั้น โดยทางเบลเยียมนั้นไม่ได้โต้แย้งสหรัฐแต่ประการใดนะครับ และได้ยอมเปลี่ยนขนาดกระสุนของตัวเอง โดยได้ดัดแปลงปืนไรเฟิลของตัวเองนะครับให้ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรของสหรัฐ โดยตัวปืนที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วได้ออกจากโรงงานกระบอกแรกในชื่อของ Project ที หกสิบห้า ซึ่งต่อมาครับได้เข้าประจำการในกองทัพเบลเยียมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และเปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ เอ็น เอฟ เอ แอล โดยในหน่วยงานตำรวจของไทยเรามีการใช้งานในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกัน หากชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Education ด้วยนะครับ หากอยากรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับ Education สาระแบบสั้นๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ